สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าว สวัสดีค่ะ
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 มาเด้อมาเด้อนี่แหละได้กิน
อืม
นี่พากันมาอั่นเที่ยวหนองสมอ พากันมากินข้าวอยู่ข้างอั่นสระ โอ้หนอง นี่นะพี่น้องเอ้ย หมกแตงกิ่งจ้า
โอ้ย
แจ่วปลาแดกสุก
แกไปสิแล้ว เดี๋ยวแกมั่งสิแล้ว เดี๋ยว นั่นกันมันมีถือมามัน
ตักแล้วก็ไปกินพุ่นละ
อืม เด้อลาบก้อยบ่หยัง หมกป่า
หมกปลาซิว
อืมแซ่บเลย
อืมมีหยังคำเขาเฮียคำเขาลุบเข้าไป อืมแซ่บอยู่ หมกปลาซิว อันนี้ เนี่ย
ปลาซิวปลาสร้อย
เนี่ย มาเอาเดินนี่เนาะ
หอมอยู่
เดินนี่บักหลายๆนี่
เครื่องหลาย
อืมต้องหอม อืม พริกกะเหรี่ยงพี่น้องแซ่บฮอดอันใดอะ
เนี่ยมันจะมาเดินนี่มันจะลก
จ้าผู้พาน
อืมหอมหอม
เขามีงานนั่นคอนเสิร์ตอีหยังก็อายซื้อบ้างได้ก่อ
คาราวานเฟสติวัล
อืมอยู่ในหันล่ะพี่น้อง
ประมาณนี้นะ
แต่บ่ค่อยบ่ไปดอก ช่วงไปตะฮ้อนให้
ขากลับยังขับรถไกลเลย
สิยื้อๆจักหน่อยก็เห็นดอกติ
เขาจะฟัง
กินแบบบ้านๆพี่น้องกินจั่งซี้ล่ะ ค่อยแซ่บ ใส่ถ้วยใส่ชามแล้วมันบ่แซ่บ บ่มีถ้วยมีชาม
บ่แม่นหยังเดะบ่ได้เอามานำเดะ <laughs>
มันสิมานี่มันสิมาซอยกันนี่มาส่งแม่ว่า
มันเป็นหยังมันข่อยหยังเดี๋ยวนี้
ผู้ดำเนินโครงการเนาะยาย
ใช่จะว่าคันใดสิมา
พูดแล้วอันมันขึ้นมาพุ่น
เขาก็เฮ็ดทางบุญแล้วความแหล้ว
เอาคันหนึ่งอยู่หันบ่แม่นติแม่นบ่อ้ายเขียวๆแม่นบ่น่ะ
แม่นอยู่อันนึงอืม
จ้า
ชามันมันติ
อันอยู่พี้ อันนั้นบ้านคนหรือเปล่าน่ะ เขียวเขียวน่ะ
นั่นเด้มันแก่มาแล้วเห็นบ่นี่
อืมแมคโครที่มาขุดอันอยู่สระนี่จ้ะเพราะว่ามันสระหนอง
ก็บอกได้แวะของมันง่ายทวนแล้วเนี่ยนะ
คือมาเอาลงนี่ซ้ำบ่
จัก
<laughs> มาเด้อกินข้าวเด้อ
มันสิซอยกันพุ่นเนาะ
มันตรงไป
อืมมันสิไปซอยพุ่นเนาะ
อืมพี่น้องแมคโครแซ่บบ่อาย
จ้าจ้า
น่ะเห็นบ่
เห็นอยู่อืมเลือกหน่วยบ่เผ็ดก่อนอืมซุมื้อบ่ค่อยเห็นเขาเจ้าขายอั่นข่าตะไคร้เนาะที่เขาปอกแล้วนั่นแหมว่าสิเอามากินกับลาบนี่แหมลาบปลาดุกนี่แหมข่าที่เขาปอกแล้วแหมแม่
จักว่ามันบ่มี
ก็สิได้ใช่ไหม
มันมีซุยามอยู่แม่นบ่
อืม ที่จริงมันน่าสิมีซุยามมันบ่มีโดนเติบแล้วเด้ออ้าย
มันแหลก
เปิดให้ลูกนะอืม
เอา
เอาอย่าทิ้งไปทั่วเด้อเอาใส่ถุงยางเด้อ
อืม
นับนักเรียนกลับบ้าน
อืม อืม
อืม เอาวางลง แลกไงแล้วมันไง น้ำตีในเฮียนเด้อ
ว่ากินข้าววันนี้
โอ้ยเผ็ด เลือกบักเผ็ดก็มีแต่น้อยเผ็ดเผ็ด
เหนียวอยู่นี่
อืม
ก็จะบ่เผ็ดอ่ะ
อ้อมบ่ สีบ่งามแหม ข้อยกินสีตัวตัวนี้ โอ้ไปเลย พี่น้องเลือกบักพริกพุ่นน่ะ ปาด มือคือแตกดีเลยวะ
มันสมผักอ่ะ
เกิดอาการห้าวแขนห้าวขาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาววีวีมาแล้ว นะคะ อันนี้แหนมหมู ยับไปยับมาบัดทวนลงปุ่นนะปีนเผาลงหันไปแห้งเลยนะ
นั่งหัวก่อนเด้อจั่งสิไปซอย
เฮ็ดบาปหน้า จังหัวจังไปไว้บ่
อืมไปบ่ได้
หัวให้เซาก่อนเหรอ
ข้าวหัว
ให้มันได้ที่ก่อนจั่งลงไปซอย
อืมออกมาแล้ว รถอ้อมจ้ะ สมัยตะกี้เรียนอยู่บ้านเนาะ รถลงยากไปประมาณ อื
ผู้สาวทางไหนเนาะ
มันมากินข้าวมันเป็นจั่งซี้ล่ะทุกเที่ย
เราก็มากินในหม้องเขาแล่นเนาะ อืม
เรามาจองก่อนมันดีเหลือเกิน
อร่อย หมกปลากับ
ไม่ค่อยรู้
หมกปลาซิวกับก้อยพริกดิบตัวกับพริกดิบแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไหว
แหนมบ่ได้สุก ข้อยบ่มักเขาใส่สี อืม มื้ออื่นนึ่งเอาข้าวหลายกว่านี้เด้อมื้อ ข้อยพาเมียง่ายเลยติ
ต้องมาเขาไว้ศูนย์มา
โอ้ย โอ้ยอยากกินแล้วก็นึ่งอยู่
หนูอยู่มันก็ส่ำนี้ล่ะเนาะมันบ่เบิดมื้อ
มันหมดดอก
อืมคือจวดแท้
แม่งบัดนี้บัด
อืม ค่อยๆเลยแม่กินข้าว
อืม ไหนค่ะ
ฟ้าวไปหาบิดางได้ใดวะ
<laughs> ต่อไปใต้อ้อยแล้ว <laughs> รับลูกแล้วเนาะ
คุณอ้อยจ้ะ
ไปขึ้นอ้อยบ้านนี้ดิ
โอ้ยไล่แมงวันให้แหน่ พี่อยู่กองข้าว อ๋อเสียบบ่ได้ มาอีกแล้วบ่ เอาไปพุ่น ใส่กรอก อันละบาท
ใช้ของอีสาน
แซ่บอยู่ อ๋อจอดไปไปพุทธ
ซื้อพริกมาห้าสิบบาท เอ้า แม่คือบ่กินแล้วเนี่ย อืม
เอาไว้
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า